ไม่ทีพ่อหรอก
เออไม่คุยอ่ะ
ไม่ทีก่อน
เอาโทรหาใคร
ด้า โอ้ถามดูมา
เอออันนั้นของหนูอ่ะโทร
โอ้ถามดูมา
โทรใครโทรหาแม่เหรอ อ่ะโทรดิแม่ทำอะไรอยู่
ไม่ได้
ฮะ
ไม่อยู่ไม่ไม่อยู่
แม่ไม่อยู่แม่ไปไหน
ไม่ไปนาเทพ
แม่ไปทำงานเทพ
ใช่
พ่อล่ะ
พ่อไปทางเทพ
พ่อไปทำงานเทพ
ใช่
พ่อชื่ออะไร ฮะ พ่อชื่ออะไร ชื่อโอ๊ต พ่ออะไรนะ พ่อชื่ออะไรนะ
ที่ยอด
ชื่อโอ๊ตแม่ล่ะ
แม่ไปทางเทพ
แม่ไปทำงานเทพแม่ชื่ออะไร
ที่กอด
ชื่อโอ๊ตได้ไงแม่ชื่ออะไร
สุกอ
แม่ชื่อจุ๋ม
ไม่ใช่หนู
แม่แม่จุ๋ม
แม่แม่จุ่มดอก
<laughs> แม่จุ๋มไปไหน ฮะ แม่จุ๋มไปไหน ลูกใครน่ะ
ดูเพลง
เอออะดูก็ดู
ดูเพลง